มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official วันนี้ขอเปิดข่าวแรกกันด้วยสาวสวยเมย์พิชญ์นาฏที่แต่งงานกับสามีหนุ่มบิ๊กอัครวัฒน์มาสักพักแล้ว ก็ได้เวลาเตรียมมีทายาทคนแรกแล้วล่ะค่ะ เพราะเจ้าตัวได้เริ่มเข้าสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์การเก็บไข่แล้ว และมาต่อกันที่นักร้องหนุ่มแพทพาวเวอร์แพทที่เพิ่งเปลี่ยนชื่อใหม่จากชื่อจริง วรยศเป็นพลึก รวมทั้งเพิ่งถอยรถตู้ป้ายแดงคันแรกในชีวิตอีกด้วย เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
7 เดือนจะ8 เดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่แต่งงานก็คือสามีก็คือรักมากก็กักตัวไว้อยู่บ้านเลยไม่ได้ออกไปเจอใครเลย
ก็คือ เก็บ เก็บอย่างเดียวเลย
เก็บอย่างเดียวเลยค่ะ
เราทำหน้าที่เป็นแม่บ้านด้วย
เป็นแม่ไก่ฟักไข่อยู่ที่บ้าน ก็คือพูดง่ายๆว่าเราแบบเตรียมตัวที่จะแบบมีน้องกันแล้วก็คือเราตกลงกันแล้วว่าแบบด้วยอายุอะไรเงี้ยเราไม่อยากได้วิธีธรรมชาติ
<laughs> มีน้องเออ
เราอยากจะตรวจโครโมโซมอะไรเงี้ยก็เลยไปทางวิทยาศาสตร์ล้วนๆภายใน6 เดือนก็ICSI ไปแล้ว3 รอบค่ะ
โอ้
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าเร็วๆนี้อาจจะตามเพื่อนๆไป
น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เนาะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นค่ะ
เออเป็นเพราะที่ผ่านมาเหนื่อยไหมกับการอยู่บ้านฟักไข่
มันเหนื่อยคือการกระตุ้นไข่ก็เป็นเหมือนที่เราเห็นตามเพื่อนๆที่เขารีวิวกันเลยว่าแบบมันจะต้องฉีดฮอร์โมนเข้าไปในร่างกายแล้วบางทีมัน
อืม ค่ะ
emotion เยอะ ถ้าเกิดใครเปิด Instagram แล้วเห็นเมย์แบบนั่งเย็บผ้าไม่ต้องตกใจว่าเมย์เปลี่ยนไปอะไรคือ
นั่นคือ emotion นั่นคืออารมณ์ล้วน
มันคือการที่เราแบบเออเราเหงามากแล้วอยู่บ้านเรา
ๆค่ะ
down
โอ้
ก็เลยขอทำอะไรก็ไปเรียนเย็บผ้า
เออ
ตอนนี้ก็เรียนจบไปคอร์สหนึ่งแล้ว
โอ
ก็ซื้อ้เพิ่มอีกคอร์สหนึ่งแล้วค่ะ
ระหว่างที่เราอยู่บ้านมันมีพายุอารมณ์อยู่อะเนาะ
มีไหมครับ
กับ ที่เราต้องเติมฮอร์โมนมันมีบ้างไหม
คือมันเหงาอะด้วยความที่เมย์เป็นคน
อืม
hyper แล้วเมย์เป็นคนชอบทำงาน
อืม
คือละครติดต่อมาแล้วก็ไม่รับ คือตั้งใจไม่กล้ารับละกัน เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเกิด ถ่ายไปสักแป๊บหนึ่งแล้วมีน้องแล้วจะทำให้ที่กองเดือดร้อนก็ไม่กล้ารับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตอนนี้ก็เลยหันมาทำผลิตภัณฑ์ ก็จะมีเครื่องสำอางมีสกินแคร์ที่ทำอยู่ แล้วก็อยู่บ้านเป็นหลักก็คือตั้งใจดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพแล้วก็ฟักไข่
ปรับ ปรับตัวกับ loop ชีวิตนี้ได้มากน้อยแค่ไหนณปัจจุบันนี้
<chuckles> ตอนนี้ก็ถือว่าปรับตัวได้ดีค่ะ แต่ตอนนี้ก็คิดว่าใกล้แล้วแหละ ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยก็อยากจะแบบเออเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้คุณแฟนล่ะคุณแฟน support ยังไงบ้างสามีเรา
คุณแฟนก็ตามใจก
อืม็
แบบเนี่ยพอคือเราอ่ะจะต้องดู ประจำเดือนเป็นหลัก
อืม
ว่าเราจะกระตุ้นเมื่อไหร่เราจะพักเมื่อไหร่เราจะฝังตัวอ่อนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็ไม่จากเดิมที่เรา plan ว่าเราจะไปเที่ยวไปอะไรก็จะ plan ไม่ได้ฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่แบบอยู่ดีๆก็จะรู้ว่าว่างแค่ 2-3 วันนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะตามใจถ้าเราอยากไปไหนเขาก็จะตามใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาคอยให้กำลังใจไหมว่าเวลาที่เราแบบว่าเกิดดาวเกิดแบบนอยขึ้นมาอะไรเงี้ย
หรือสวิงอารมณ์สวิง
มีบางครั้งที่ท้อแล้วแบบไม่อยากทำแล้ว เขาก็เดินมากอดเราแล้วก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาพูดอย่างนี้มันเหมือนจิตวิทยา
อืม เออ
เราก็รู้สึกไม่ได้เราต้องทำให้ได้
มันต้องสู้
ก็ทำต่อไปค่ะ
เออเลือดความเป็นแม่มันสูบฉีดดีไหมพี่เมย์
สูบฉีดดีไหมก็ คือรู้สึกอ่อนโยนขึ้นเยอะนะพร้อมมากๆแล้วแหละรอแค่เมื่อไหร่เขาจะมาตอนนี้ก็รู้จักกระบวนการทุกอย่างแล้วค่อนข้างเข้าใจทุกอย่างแล้วเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีวิวให้นะคะว่าผ่านอะไรมาบ้าง
โปรแล้วเออ อย่าง เพื่อนๆให้กำลังใจยังไงบ้างครับเพื่อนๆรอบข้างของเรา
เพื่อน
แม่แม่ทั้งหลาย
แม่
เพื่อนเพื่อนน่ารักมากเพื่อนๆก็เวียนกันมาหาที่บ้าน
ๆเออ
พี่หนิงกระแตก็แวะมาเป้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนแวะมาแล้วก็ ไม่ให้กินอะไรที่มันรสจัดกลัวท้องเสียกลัวแบบสุขภาพไม่ดีไม่ให้กินของดิบอะไรเงี้ยก็โดนห้ามเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะมีกำลังใจที่ดีค่ะ
สู้นะแม่
สู้ค่ะสู้ค่ะ
รอ รอประกาศปุ๊บยินดีเลย
โอเค
เออ
ปีนี้
จริงๆอะอยากได้ทั้งสองเลยแต่อะไรก็ได้ตอนนี้มาก่อนเพราะว่า
เออ เออ
ไม่ไหวแล้ว
เออมาจะมาพร้อมกันไหม
อยากมาพร้อมกันไหมมา
มาแฝดอยู่ด้วย
ไม่กล้าพูด
พร้อมกันด้วยไหม
ไม่กล้าพูด
ไม่กล้าพูดเอาเป็นว่าลุ้นละกันแต่ว่ากี่คนก็ได้มาเถอะเพราะว่าอยู่บ้านจนเหนื่อยแล้วค่ะ
อันนี้คือใช้วิธีแบบวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเลย
เออ
เอาวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเพราะว่าอยากจะให้เขาแข็งแรงอยากจะตรวจเขาเพราะเราอายุเยอะก็ไม่อยากแบบให้โครโมโซมไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้ทันไหมคะ ข่าวดี อีก4 เดือน
รอลุ้นค่ะ
เอ
อ
รอ
อ
จริงๆทุก่วันนี้ลุ้นทุกเดือนไหมว่าแบบ
า อืม
ติดไหมอะไรอย่างเงี้ยมีลุ้นไหม
จริงๆก็ตั้งแต่กุมภามาก็มีบ้างที่ลุ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอยากเก็บให้ได้เยอะๆแล้วค่อยใส่ทีเดียว
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วก็คิดว่าจะใส่เร็วๆนี้ละ
<laughs> รอนะรอนะ
รอค่ะรอค่ะ
เออแล้วอย่างงี้พี่ใส่ปุ๊บงานแต่งเพื่อนเราล่ะ
สำหรับวุ้นเส้นใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ เขาจะแต่งเมืองไทยด้วยคิดว่าก็ต่อให้ท้องยังไงก็จะไปค่ะ
อ๋อ อาจจะไม่ได้ไปที่ฝรั่งเศส
อาจจะไม่ได้ไปที่นู่นเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงประคบประหงม
อ่าอ่าอ่า
ถ้าติดนะคะ
ช่วงละเอียดอ่อนช่วงละเอียดอ่อนเนาะเออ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 แต่ก็
ใช่ใช่ใช่ ค่ะแต่ว่าสิ้นปีเจอกันแน่นอน
โอ้ ย
เจอกับวุ้นเส้น
เอ
เอ
แน่นอน
อ
อ
อ่ะแล้วล่าสุดแม่นี่ชน
ค่ะ อ๋อ
นิ้ว นิ้วแม่
ก็คือซุ่มซ่ามแหละก็คือไปเที่ยว
อืม
ภูเก็ตแล้วประตู มันเป็นสไลด์โรงแรมแล้วก็คือด้วยความที่เราก็เดินเข้าไปแล้วก็เหวี่ยงประตูแต่เราคิดว่าประตูมันเป็นด้านเดียวใช่ไหมมันดันมา
มาต่ออืม
คู่แล้วก็ ปั้งเข้าไปก็คือแบบไปเอ็กซเรย์แล้วมันแตกนิดนึง
ปึ้ง แตกเลยเหรอ
กระดูกมันแตกนิดนึงเจ็บมากเจ็บมากแบบนึกว่านิ้วขาดไปแล้ว ก็ตอนนี้หมอก็เลยให้ดามให้มันเชื่อมกันนะคะแต่ว่าไม่เยอะค่ะเดี๋ยวก็หาย
ให้ดำ
สามีดูแลยังไงไหมคะเจ๊
สามีก็ให้พันเอาไว้ไม่ให้เอาออก
อ้าว
กรี๊ดเลยไหมคะตอน
ไม่ได้
เฮ้ยโอ้ยมันกินไม่ออกเลยนะมันนึกว่าแบบเฮ้ยนิ้วขาดไปแล้วแต่มองแล้วเออไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็บวมอยู่ประมาณ3 วันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอมันยุบมันก็ยังเจ็บมากๆก็เลยไปเอ็กซเรย์แล้วก็หมอก็เลยบอกว่าให้เข้าเฝือกไว้2 อาทิตย์เดี๋ยวก็หาย
ตอนนี้ทำอะไรลำบากไหมคะคือต้อง คุณมีพี่บิ๊กช่วยหน่อย
คือเข้าบ้านไม่ได้สแกนนิ้วไม่ได้ตอนนี้
เอาแม่
ตลกมาก
แล้วอีกนิ้วหนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นนิ้วสแกน
คือดัน
มีใช้นิ้วเดียว
ใช้นิ้วเดียวอีกนิ้วหนึ่งตอนนั้นก็ไม่
ยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้
ไม่ได้คิด
ได้ลงทะเบียนตอนนี้ก็คือโทรศัพท์เรียกคนเปิดให้อย่างเดียวตลกมาก
เออ
อันนี้คือปัญหาอยู่ตอนนี้
เออ เข้าบ้านไม่ได้อีกเรื่องอืม
ไอ้ทำอีก เรื่องที่แบบเป็นกาวใจ
ค่ะ
เราใจ
พี่หนิงกับ
อ๋อจริงๆอ่ะ คือเมย์ก็เป็นคนขี้เล่นน่ะนะเราก็เจออะไรเราใครคอมเมนต์อะไรเราก็อ่านไปเรื่อยแหละเอาเป็นว่า ให้ มันอยู่ที่เขาอ่ะเออจริงๆเขาน่ารักทั้งคู่แล้วเขาก็มีปัญหาชีวิตของเขาเยอะแล้วเมย์ไม่อยากไปเพิ่มอ่ะเอาเป็นว่าเมย์ ไม่ จะไม่คุยเล่นแบบนี้แล้วพอมันเป็นประเด็นแล้วก็แอบเป็นห่วงความรู้สึกพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษเพื่อนไปแล้วทั้งคู่
เออ หมายถึงพี่หนิงพี่เต้
ใช่เพราะว่าจริงๆเขามีเรื่องอื่นๆให้คิดเยอะแล้วพอคนไปถามเยอะเราก็รู้สึก
เกรงใจอืม
เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนก็ตอบได้ดีแล้วก็น่ารักเขาก็เป็นคนที่น่ารักทั้งคู่แต่ถามว่าเราอยากไหมก็แน่นอนอยู่แล้วอะค่ะก็
แต่อะไร แต่ อืม อืม จะ สู้ต่อไหมกับเพื่อนนะ
ไม่เอาอะเดี๋ยวเพื่อน
โอ้
จะไม่คบแล้วนะ
โอ
แล้วก็คิดถึงทุกคนนะคะตอนเนี้ย
้ อืม
ตัวเองอะเหงามากเลยอะ
เออ
ช่วยมาบ้านหน่อย
โอ้
โอ
ทำไม้เพื่อนเพื่อนหายหมดเลยเหรอ
มาแหละขยันมาแต่ว่าด้วยความตอนนี้มันฮอร์โมนมันแบบไอ้นี่มากแล้วบางทีก็คือแบบเหงาอะมันดาวอะ
สวิงเนาะ เออ แล้วเวลาเหงาเวลาดาวโทรหาเพื่อนไหม
โทรเขาก็ผัดกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สวิงหนักขนาดไหนแบบที่หนัก
มันก็มีบางครั้งที่แบบมันไม่ผ่านอะเราทำมาแล้ว3 รอบแล้วกันมันผ่านบางรอบบางรอบที่ไม่ผ่านเราก็ลงแบบ ก็ไม่เคยคิดนะว่ามันจะแบบ
ยาก
มัน
ยากขนาดนี้
จะยากอะไรอย่างเงี้ยเคยอ่านแต่คนอื่นอะพอแบบบางทีก็นั่งร้องไห้อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็ต้องกำลังใจต้องสู้ร่างกายก็ต้องสู้นะ
ใช่ใช่ ใช่
เออ
คันแรกในชีวิตก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีทรัพย์สินอะไรพวกนี้นะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีทรัพย์สินอะไรพวกนี้เลยนะครับก็ถือว่าจังหวะเวลามันได้พอดีนะครับแล้วเราก็ต้องการที่จะนำมาใช้งานในบริษัทด้วยขนเครื่องดนตรีไปส่งของเพราะว่าขายของออนไลน์ด้วยตอนนี้นะฮะแล้วก็ถ้ามีเวลานะครับก็จะไปส่งคุณแม่ไปหาหมอด้วยถ้าว่างตรงกันนะครับแล้วก็มันมีประโยชน์ทั้งใช้งานกับครอบครัวนะครับแล้วก็ ใช้งานกับของที่บริษัททำงานของเราด้วยนะก็ถือว่ามันก็สะดวกสบายมากขึ้นใช่เป็นน้ำพักน้ำแรงนะครับก็เป็นอะไรที่จริงๆแล้วเล็งมาเป็นปีแล้วล่ะนะครับจังหวะเพิ่งมีโอกาสในช่วงนี้พอดีครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะก็เขาก็มีความสุขกันนะครับผมแล้วก็ มันเป็นอะไรที่เป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับของชีวิตของเราในการเติบโตขึ้นนะครับก็เมื่อปีที่แล้วก็ซื้อบ้านนะปีนี้ก็ซื้อรถนะครับยังไม่ครับยังไม่ <laughs> ซื้ออะไรทั้งนั้นตอนนี้ก็ทำงานเก็บตังค์ก่อนครับใช่เปลี่ยนชื่อพฤษนะฮะพอสำเภาเราหรือสอสาราฮะออกเสียงว่าพฤษก็จริงแล้วพระอาจารย์ท่านก็ทักมาเป็นปีแล้วล่ะเพิ่งจะได้ชื่อที่ชอบแล้วก็ลงตัวนะครับก็เลยได้จังหวะเปลี่ยนเมื่อช่วงเดือนเกิดพอดีหลังวันเกิดนะครับก็ประมาณช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมาครับก็เป็นอะไรที่จังหวะมันลงตัวพอดีนะทั้งเรื่องซื้อรถทั้งเรื่องเปลี่ยนชื่ออะไรในช่วงที่ผ่านมาครับความหมายชื่อพฤษนี่ก็คือว่าผู้มีความกล้าหาญนะฮะตามที่พระอาจารย์ท่านแจ้งมาครับก็คือว่าเคยเข้าไปหาท่านนะแล้วก็ให้ท่านดูว่ามันต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรไหมอะไรเงี้ยท่านก็บอกว่าควรที่จะเปลี่ยนชื่ออะไรที่มันยากๆมันก็จะง่ายขึ้นประมาณนั้นนะครับผมก็เลยลองดูแต่ก่อนหน้านี้ท่านก็เคยเอาชื่อมาให้เลือกแล้วเรายังไม่ชอบเราก็เลยทิ้งช่วงเวลาลืมๆมาจนหลานชายไปบวชเมื่อตอนปิดเทอมที่ผ่านมาท่านก็เลยฝากมา บอกว่าให้มาเปลี่ยนนะอะไรเงี้ยมันจะได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยจะได้เหนื่อยน้อยลงเราก็เลยลองดูนะครับก็รู้สึกว่ามันก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆอ๋อก็คือว่ามันเริ่มมีสัญญาณต่างๆที่คนเริ่มนึกถึงเรามากขึ้นนะครับเริ่มติดต่องานรีวิวต่างๆมาเยอะมากเลยตอนนี้ล่าสุดก็มีรีวิวเครื่องตัดหญ้านะแล้วก็ ฟิล์มปกป้องสีรถยนต์นะแล้วก็เริ่มมีงานพรีเซนเตอร์ถามมาพอสมควรเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ทำธุรกิจ ขายของออนไลน์อะไรพวกนี้ตอนนี้เราทำ product ของเราด้วยแพทพาเพลินนั่นเป็นผลไม้แปรรูปใช้อยู่กับกรอบที่เป็นกระปุกเนี่ยมี20 อย่างก็ขายดีมากทั้งออนไลน์แล้วก็เราลองไปออกบูธนะครับผมตามสถานที่ต่างๆนะครับเพิ่งเริ่มลองดูออกบูธกระแสก็ดีมากๆเลยนะครับก็เรียกว่าการค้าขายก็ดีนะครับงานก็เข้านะฮะแล้วก็ตอนหลังก็ยังทำงานเกี่ยวกับพวกงานศิลปะนะครับบนตัวกีตาร์ด้วยนะเรียกว่าเป็นงาน paint สีอะคริลิกบนตัวกีตาร์ไฟฟ้านะครับผมซึ่งก็เป็นงาน handmade เป็นงานศิลปะที่ผมสามารถทำได้ตัวต่อตัวนะเป็นลายปลาคาร์ฟแล้วก็เป็นงานที่มีชิ้นเดียวในโลกแล้วกันเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับทำล็อตแรก10 ตัวก็ หมดเกลี้ยงเลยจองหมดเกลี้ยงเลยนะแล้วก็กำลังจะออกซีซั่น2นะครับใครที่อยากได้งานศิลปะบนตัวกีตาร์นะครับที่ผมออกแบบเองแล้วก็กีตาร์ก็อัปเกรด set up อะไรด้วยตัวเองเนี่ยก็ลองติดต่อมาสั่งจองได้เพราะต้องค่อยๆทยอยทำมันก็ยังบอกไม่ได้ตอนนี้แต่มันรู้สึกว่าอะไรมันเริ่มเข้ามาทุกอย่างมันเริ่มแบบง่ายขึ้นเป็นไปตามที่ใจเราคิดมากขึ้นเรียกว่าแบบนี้ดีกว่าวิทยากรยังเป็นอยู่แล้วก็ยังมีตลอดนะเป็นปีๆแล้วก็ยังทำมาอยู่ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผมก็ยังเป็นงานที่ มีติดต่อแล้วก็ยังทำอยู่เรื่อยๆเลยนะครับต่อเนื่องมาเป็นปีๆแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่เราก็ไปถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตของเราเอง น้องๆก็ได้รับให้การตอบรับผมดีมากนะครับในทุกๆที่นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่เหนียวแน่นแล้วก็ติดต่อมาเรื่อยๆเลยครับอยากเจอพี่แพทก็ติดต่อได้คอนเสิร์ตเล่นดนตรีร้องเพลงก็ยังมีนะครับเรียกว่าทุกงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะนะครับงานบรรยายนะฮะงาน ขายของออนไลน์นะงานเล่นดนตรีอะไรยังมี คือทำหลายอย่างมากตอนนี้ <laughs> ก็สนุกมากก็จะแน่นๆหน่อยคิวจะแน่นๆหน่อยครับ
หนุ่มแพทได้ชื่อใหม่โดยได้พระอาจารย์ตั้งให้ เชื่อว่าต่อไปชีวิตจะปังและเฮงกว่าเดิมแน่นอนค่ะ และอย่าลืมนะคะกับสินค้าของเรา Brightening and Perfuming Shower ครีมอาบน้ำกลิ่นหอมหอมถนอมผิวนุ่มยังมีอยู่นะคะ ในราคาน่ารักซื้อ 1 แถม 1 299 บาท สนใจโทรเลย 086-322-5113 หรือ inbox เข้ามาได้นะหนาวเลยจ้า เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ